สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองเด็กอนุบาล2/1ที่น่ารักทุกคนพบเจอกับคุณครูเช่นเคยเด็กๆคงแปลกใจว่าวันนี้ทำไมคุณครูน้อยมาคนเดียวคุณครูกิ๊กคุณครูไรไปไหนเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับวันนี้ครูน้อยมีข่าวดี มา บอกกับเด็กๆว่าวันนี้คุณครูมีนิสิตคนใหม่ได้มาฝึกประสบการณ์กับคุณครู เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักชื่อขอเชิญคุณครูคนใหม่ครับเดี๋ยวคุณครูให้คุณครูคนใหม่แนะนำตัวนะครับเด็กๆจำให้ได้นะครับว่าคุณครูชื่อคุณครูอะไรครับเชิญครูคนใหม่ครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ชื่อคุณครูเมย์นะคะ เป็นนักศึกษาสังเกตการสอนค่ะ
เด็กๆเป็นไงครับคุณครูคนใหม่ชื่อคุณครูเมย์นะครับเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รักเนื้อหามีอะไรบ้างครับคุณครูเมย์
เนื้อหาที่เรียนนะคะ วันแรกนะคะเราจะเรียนชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ วันที่2นะคะ เราจะเรียนรูปร่างลักษณะของต้นไม้ วันที่3นะคะ เราจะเรียนการปลูกและการดูแลต้นไม้ค่ะ วันที่4ประโยชน์และโทษของต้นไม้ค่ะ และวันที่5นะคะ ของเล่นจากต้นไม้ค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆน่าสนใจกันหรือเปล่าครับก่อนจะไปเรียนเด็กๆคุณครูมีกิจกรรมฝึกสมาธิในบทเพลง ใบไม้ต้นเดียวกัน เราไปฝึกกันเลยนะครับเด็กๆ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน We We are the leaf of one tree. We are the wave of one sea. The time has come for all to live as one. We are the star of one sky. เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เด็กๆครับเป็นไงครับได้ฝึกสมาธิในบทเพลงใบไม้ต้นเดียวกันเด็กๆอย่าลืมไปฝึกนะครับ ฝึกต่อๆไปเด็กๆจะได้มีสมาธินะครับเด็กๆวันนี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะครับเด็กๆเด็กๆครับ ต้นไม้คืออะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมครับคุณครูกิ๊กบอกดีๆหน่อยสิครับ
ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีลำต้นกิ่งก้านและใบค่ะ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองนะคะ
เด็กๆรู้ความหมายไปแล้วนะครับเด็กๆรู้ไหมว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่รอบบ้านเด็กๆนั้น มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างเอ่ยให้เด็กๆลองคิดดูนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีต้นไม้ ชื่ออะไรบ้างเอ่ยคุณครูไรครับที่บ้านครูไรมีต้นไม้อะไรบ้างครับ
ที่บ้านของคุณครูมีต้นมะขามค่ะ แล้วก็มีต้นขนุนด้วยค่ะ
คุณครูไรปลูกต้นมะขามและต้นขนุนนะครับคุณครูกิ๊กล่ะครับ
มีต้นกล้วยและต้นมะม่วงค่ะ
สำหรับบ้านคุณครูน้อยนะครับปลูกต้นมะพร้าวกับต้นลำไยนะครับเด็กๆเด็กๆลองไปสำรวจนะครับว่ารอบบ้านเด็กๆนั้นมีต้นไม้อะไรบ้างบอกชื่อนะครับเด็กๆเอ๊ะต้นไม้แต่ละต้นนั้น มีส่วนประกอบหรือมีส่วนประกอบเหมือนพวกนี้กันหรือเปล่าครับเด็กๆเด็กๆดูดีๆนะครับข้างบนเขียวๆนั้นคืออะไรครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากครับใบไม้นั่นเองต่อไป สีสดใส นะครับสีสดใส คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกคือดอกของต้นไม้นั่นเองต่อไป เป็นลูกกลมๆ ที่อยู่บนต้นไม้เรียกว่าอะไรครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกคือผลไม้นั่นเองเก่งมากนะครับเด็กๆต่อไป เขาเรียกว่าอะไรครับเด็กๆเก่งมากครับลำต้นสุดท้ายเลยอยู่ใต้ดินครับเด็กๆอยู่ใต้ดินครับเรียกว่าอะไรเอ่ย เก่งมากครับเรียกว่ารากนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีใบงานส่วนประกอบของต้นไม้อย่าลืมนะครับเด็กๆมีใบงานให้เด็กได้ทำใช่ไหมครูกิ๊ก
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กถ่ายภาพใบงานหรือถ่ายภาพคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะเด็กๆ
เด็กๆครับ อย่าลืมฝึกสมาธิ ต้นไม้ใบไม้ต้นเดียวกันมาฝากคุณครูด้วยนะครับเด็กๆพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ